สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ FC แฟนเพจทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง เรียกว่าไง เข้าสู่ Channel แล้วกัน Kitsada Review นะครับ พบกับผมนัทนะครับผม วันนี้จะเป็นผู้รีวิวรถคันนี้นะครับ วันนี้จับรถ 11 ที่นั่งมั่ง ตอนนี้ที่นั่งเราเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆ สไตล์นั้นก็จะเป็นสไตล์รถครอบครัวแล้วกันนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆ รถ 7 ที่นั่ง รถ 11 ที่นั่ง รถที่ไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ รถเพื่อการท่องเที่ยว นี่คือรถสไตล์นัดเลยนะครับ วันนี้จะพามาพบกับ รถเรียกว่าเป็นโมเดลเดียวกับในโชว์รูมอยู่เลยละกันนะครับ Hyundai H1 คณะนะครับ วันนี้นะครับ ออปชั่นนะ ตัวนี้เป็นตัว Elite นะ เป็นตัว Elite นะครับผม ปี 2020 เลย ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ คันนี้ป้ายแดงก็ 1,529,000 บาท วันนี้เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษ เดี๋ยวรอดูท้ายรีวิวกันว่าราคาวันนี้จะหั่นกันเหลือเท่าไหร่นะ เรามาดูกับออปชั่นกันเลยดีกว่านะครับว่า Hyundai ตัวนี้เรียกว่าตัว Big Minor Change ใช้คำนี้ดีกว่า Big Minor Change เนี่ยมันต่างยังไงกับตัวเก่า ต่างยังไงกับโฉมเก่านะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงกระจังหน้ากันชนหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะ ไฟหน้าที่เห็นนะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์แต่หลอดยังเป็นฮาโลเจนอยู่ เพราะอันนี้มันคือออปชันตัว Elite นะ จะเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันดูอิ่มดูสวยมิติมันได้ พูดตรงๆนะ มองเผินๆนี่นึกว่าเจ้าตลาดทางฝั่งยุโรปเลย คล้ายๆกันมากนะ สปอตไลท์ด้านล่างนะครับ เส้นสายดีมาก รถดูทรงไม่เทอะทะเหมือนก่อนนะ ทรงดูสปอร์ตขึ้น บวกกับความหรูหราที่ให้มามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเรียกว่าแทบจะเปลี่ยนทั้งหัวเลยนะ พร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะ เครื่องยนต์ตัวใหม่ มาครับ เรามาอยู่ที่ส่วนของด้านข้างรถกันบ้าง ด้านข้างรถต่างยังไงกับโฉมที่แล้วนะครับ พูดตรงๆนะ ไม่ต่าง <laughs> ต่างที่ลายล้อแม็ก ลายล้อแม็ก เราไม่นับหัวแล้วกันนะ เราไม่นับส่วนหัวแล้วกัน ล้อแม็กยังคงไว้ซึ่งขอบ 16 เหมือนเดิม ทำไมเขาถึงใช้ขอบ 16 อย่าลืมครับ เจ้าคันนี้มันรถ 11 ที่นั่ง เพราะฉะนั้นความนุ่มนวลมีผลมาก คันนี้เครื่องดีเซลด้วย น้ำหนักจะเยอะ นะครับ นั่งหลายคน สังเกตสไตล์รถตู้บางค่ายก็ยังใช้ขอบ 15 ด้วยซ้ำ อันนี้ก็ยังหรูหราขึ้นมาหน่อยใช้ถึงขอบ 16 นะ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวมาด้วยนะ มาตรฐานรถออปชั่นราคาเป็นล้าน เพราะฉะนั้นพวกนี้คือของมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ สีที่เห็นสีดำเงามาก สเกิร์ตมานะครับ ไล่จนถึงด้านหลังเลยนะ ตัวนี้ผมสังเกตนะ จากที่ได้ลองสัมผัสเองเนี่ย ปรับปรุงมาจากโฉมที่แล้วค่อนข้างจะดีมาก ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ H1 พอจะทราบอยู่แล้วว่าเป็นรถที่ประตูโคตรหนัก นะ เป็นรถที่ประตูหนักมาก แต่คันนี้ ใช้คำว่ายังไงเดียเปิดโดยใช้น้ำหนักที่เบามือมากอะครับ นะเนี่ยแค่นี้ ซึ่ง มันถือว่าผมถือว่าโอเคเลยนะเพราะโฉมที่แล้วนี่ขอบอกเลยว่า ถ้าเกิดที่บ้านใครไม่มีเวทนี่สามารถใช้เล่นได้เลยนะกล้ามขึ้นได้ทันที
Vi sitter här i väntan, vi spelar lite Dota.
I hear you, man.
นะครับแต่เอาจริงๆอ่ะเป็นเพราะประตูเขา safety ครับมันเลยมีน้ำหนักแต่อันเนี้ย น่าจะมีระบบช่วยเรื่องการพยุงประตูทำให้เปิดปิดได้เบาขึ้นเบาขึ้นมากคุณผู้หญิงเปิดเองได้สบายมากนะ กระจกดีไซน์กระจกนะครับสามารถเปิดได้นะออกแบบมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นข้อด้อยของนิดนึงละกันตอนเติมน้ำมันก็อย่าเพิ่งเปิดประตูละกันครับนะถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะสไตล์พวกคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงนู้น นะยางเยิงใหม่คันนี้รถปี 2020 ไม่ต้องห่วงเรื่องยางเรื่องอะไรเลยเป็นรถใหม่มากเดี๋ยวถ้าเห็นข้างในจะทราบเลยว่ามันใหม่แค่ไหนเพราะพลาสติกยังอยู่เลย ตรงที่นั่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อว่ามีอะไรบ้างนะต่างยังไงกับตัวเก่ามาครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันด้านหลังต่างจากตัวเดิมยังไงสปอยเลอร์ นะครับสปอยเลอร์ที่เห็นชัดเจนคือไฟท้าย เป็น LED แล้วนะ ค่อนข้างจะดูทันสมัยมากกว่าโฉมเดิมพอควรเลยเส้นสายภายในนะครับโคมใสนะเล่นเส้นสาย LED อยู่ด้านในนะโลโก้นะครับ H1 ชัดเจน รุ่นชัดเจน Elite นะครับ ยี่ห้อชัดเจนปกติตรงนี้ใหม่ไม่ใหม่สังเกตตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้สะอาดมากนะโลโก้ Hyundai ชัดเจน เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง4จุดมาให้ด้วยนะครับผม เปิดมาเลยดีกว่า ปั๊บนะครับ ฮุนไดผมชอบตรงนี้ เลื่อนเบาะขนของได้สัมภาระกระเป๋าเดินทางอย่างน้อยๆ1 2 3 4 ใบ ใบใหญ่ๆก็3ใบวางได้แน่นอนนะหยิบตั้งขึ้นมานะครับ เบาะเลื่อนได้สามารถจะ เอาไปวางได้ทันทีนะ เนี่ยครับใหม่ไม่ใหม่ผมยังไม่ได้แกะเพราะว่าไม่มีใครใช้ลูกค้าเก่าเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้ใช้ เขาซื้อรถ7ที่นั่งมาแต่นั่งกันอยู่2คนเขาก็เลยขายมาให้นะครับมาภายในสีเบจ นะครับภายในสีเบจส่วนไหนที่มันเป็นส่วนที่เป็นพลาสติก พลาสติกยังอยู่เลยเนาะ ไม่เลอะเลยดีกว่า ใช้คำนี้ว่าไม่เลอะเลยดีกว่านะครับ พยาง ใส่ใหม่เต็มลำนะครับ ภายในหลังคาผ้าหลังคาไม่ต้องพูดถึงเลยใหม่มาก นะครับ ที่นั่งชัดเจนมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับผม นะครับไล่จากผมขออนุญาตไล่จากเป็นวงกลมเลยแล้วกันจากขวามาซ้ายแล้วกันเพื่อความง่ายแล้วก็จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ วัสดุนะครับก็เป็น พลาสติกยูริเทนนะพลาสติกนะครับหุ้มตัดกับหนังอันนี้เป็นหนังจริงๆจังๆเลยนะเป็นหนังนะครับแล้วก็แผงเป็นลายไม้นะ คุมกระจกหน้านะครับซ้ายขวาออโต้ปลดล็อกปรับกระจกข้างพับกระจกข้างคุมที่ฝั่งประตูหมดนะครับ มาถึงในส่วนของ ด้านขวาแล้วกันด้านขวาก็จะคุมตรงที่สปอตไลท์กับ ปรับเข้มอ่อนของหน้าปัดเวลาเราขี่กลางคืนขี่ต่างจังหวัดนะเพราะอันนี้เป็นรถเดินทางเพราะฉะนั้นพวกอุปกรณ์พวกนี้เขาจะคำนึงถึงคนที่ใช้งานในการเดินทางถ้าแสงมันเข้มไปอ่อนไปปรับตรงนี้ได้ถ้ากลางคืนมันแยงตาอย่างเงี้ยครับก็หรี่มันลงมานะ ชุด ปิดเปิดไฟห้องโดยสารในตอนหลังในกรณีที่ด้านหลังคนลงไปแล้วลืมปิดไฟเราสั่งปิดได้ตรงนี้ได้เลยเนาะไม่ต้องปีนไปปิดให้เสียเวลามาเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้คำว่ากระโดดขึ้นหน่อยละกันเพราะรถค่อนข้างจะสูง นะครับ ขออนุญาต เสียบกุญแจเลย และสตาร์ทไปด้วยเลย เนาะ โหเสียงเครื่องนิ่มมาก นะเสียงเครื่องนิ่มมาก มาถึงส่วนของพวงมาลัยนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ด้านขวานะครับด้านซ้ายคุมเครื่องเสียง นะตัวนี้ไม่มี cruise control นะครับไม่มี cruise control นะ Elite ไม่มี cruise control มา ปั๊บ เนี่ยพอปิดแล้วห้องโดยสารกำลังดี H1 เป็นรถที่ขับทางไกลแล้วไม่ค่อยเมื่อยนะครับ เพราะว่าคุณดูตำแหน่งการขับขี่นะครับอารมณ์เหมือนกับนั่งเก้าอี้เลยนะ วางขานิดเดียวเนี่ย ขาจะได้พักขาเนี่ยสบายๆนะ ขับทางยาวไม่ต้องห่วงนะ มาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนาะอ่ะไฟเลี้ยวเหมือนกันไฟเลี้ยวด้านขวา ที่ปัดน้ำฝนด้านซ้าย นะ ที่คุมปัดน้ำฝนหลังก็ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับอยู่ที่ปลายของก้านที่ปัดน้ำฝนเนาะ มาในส่วนของ ข้างบนละกัน นะครับก็จะเป็นพวกชุดคุมไฟทั้งหลายแหล่นะครับไฟห้องโดยสารไฟอ่านหนังสือ ไฟเวลาเปิดให้มันติดพร้อมประตูนะครับไฟตัดระบบไฟด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นชุดระบบไฟมาพร้อมกับ ที่ใส่แว่น มาต่อมาในชุดเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงของคันนี้จะเป็นระบบ Android แล้วนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เล่นโทรศัพท์ได้ดูหนังฟังเพลง Google Play Store พวกนี้ Connect ได้หมดนะครับเปิดสัญญาณ Wi-Fi Sharing ใช้งานด้วยกันได้ เนาะ แอร์ แยกโซนซ้ายขวานะครับคิดอะไรไม่ออกปรับอุณหภูมิกดออโต้ปั้งเข้าไปนะครับเย็นเท่าๆกันด้านหลังจะมีสวิตช์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปกล่าวถึงด้านหลังแล้วกันเนาะ นะครับช่องเสียบ AUX เสียบ USB นะครับเสียบเชื่อมต่อสำหรับเครื่องเล่นหรือจะเสียบชาร์จสามารถจ่ายไฟได้เหมือนกันนะ เกียร์นะครับตำแหน่งคันเกียร์ตรงนี้นะครับ CVT คันนี้ก็จะเป็น 5 สปีดแล้วเนาะประหยัดน้ำมันแล้วนะ ต่อไปส่วนของช่องเก็บของก็จะมี 2 เก๊ะให้เลือกสรรนะครับ อันนี้จะเป็น USB ที่ Connect กับเครื่องเล่นได้โดยตรงนะครับ อันนี้จะอยู่ตรงนี้นะ ด้านบน ก็จะเป็นช่องเก็บของแบบเล็กๆนิดนึง เก็บของกระจุกกระจิกนะครับ ของมีค่า ตรงนี้ก็จะเป็นเก็บพวกเอกสารได้ นะ ส่วนใหญ่เราก็จะเก็บไว้พวกสำเนาพรบทะเบียนรถประกันอะไรเงี้ยเนาะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะ ที่วางของรีโมทคุมทีวีด้านบน และก็รีโมทคุมเครื่องเสียงจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆมันจะวางอยู่ตรงไหนก็ได้นะ มา power outlet นะครับ อยู่ด้านล่าง จะแน่นมาก ไม่ค่อยกล้าแกะแรงเพราะตัวนี้ ของในรถทุกคันเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะรถทุกคันเนี่ย power outlet เขาอะค่อนข้างบอบบางมาก เพราะฉะนั้นเราแกะกันอย่างทนุถนอมแล้วกันครับ จะได้ใช้งานกันได้นานๆ มานี่ ที่วางแก้ว อันเนี้ยถ้าเราเลื่อนเบาะหน้าขึ้นมาชันมากเกินไป นะครับ ที่วางแก้วจะเปิดไม่ได้ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเธอเบาะหลังมานิดนึงจะวางแก้วได้ง่ายขึ้น นะ หรือไม่ก็วางตรงนี้ก็ได้ นะ สำหรับใครที่มีลูกเล็กนะครับคุณภรรยานั่งตรงนี้ ลูกเล็กนั่งตรงนี้นะครับ ก็สามารถจะนั่งไปด้วยกันได้คุยกันกระนุ้งกระนิ้งนะครับผู้หลงปู่ย่าตายายก็นั่งข้างหลังไป อยากไปท่องไปเที่ยว เบรกมืออยู่ตรงนี้นะ ผมก็เคยเป็นนะ ขึ้นมา Hyundai H1 ใหม่ๆ หาเบรกมือ นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจมากว่าจะซ่อนกันลงไปลึกทำไม ตอนแรกก็ปกติรถพวกนี้มันจะอยู่เท้าซ้ายไง แล้วก็หาเอ๊ะไม่มีก้านดึงไม่มีต้องล้วงมือลงไปเนี่ยครับ แล้วดึงขึ้นมา เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย นะ เรียกว่าปล่อยไก่ไปค่อนข้างจะพอสมควรเหมือนกัน มา เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลย มีอะไรบ้างด้านหลัง มาขออนุญาตปีนขึ้นอีกรอบหนึ่ง ห้องโดยสารตอนหลังคุณจะพบกับอะไร เนี่ยชอบประตูตัวใหม่จริงๆเลย มันปิดเบามือมากเลยนี่ปิดแรงด้วยเนี่ย จริงๆอะปิดเบาๆก็ได้นะ คุณจะพบกับ แอร์ สำคัญมาก แอร์เย็นนะ ข้างหลังมีฝั่งละ 3 ช่องเลย ก็เป็น 6 ช่องนะสำหรับ ห้องโดยสารใหญ่ๆขนาดนี้ แอร์ค่อนข้างจะแรงเลยนะ ตัวใหม่เนี่ยผมว่าปรับปรุงขึ้นเยอะเลยอะดีขึ้นเยอะนะครับ การเร่งพัดลมนะ สวิตช์คุมตรงนี้จะไม่ใช่หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ จะเป็นแบบ manual นิดนึง แต่ว่า น้ำหนักสวิตช์ดีเลยนะครับ จอ 12.1 นิ้วนะครับ กดเปิดปั๊บ ข้างหน้าดูอะไร ข้างหลังก็ดูด้วยกันอย่างนั้นนะครับ ไม่ยากครับผม ไม่ยาก นะ ก็ ลูกหลาน ดูการ์ตูนกันไป นะ ที่นั่งในด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะนั่งสบายนะ แต่ผมว่า เบาะเขาอาจจะสั้นไปนิด แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่โอเคอยู่นะครับ พนักพิงหลังกระชับดี นะ กระชับดีภายในก็สีเบจนะครับ บนล่าง สีเบจล้วนๆเลยนะครับ ตัดกับพวกสวิตช์ที่เป็นลายไม้ทั้งหลายแหล่นะ เนี่ยแล้วก็มีที่อ่านหนังสืออ่านหนังสือนะครับ ไฟอ่านหนังสือค่อนข้างจะสว่างของเก่ารู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดจะมีอยู่ดวงเดียว ตรงเนี้ย จะมีประมาณนี้มันจะไม่ค่อยสว่างมาก ตัวใหม่นี้ค่อนข้างจะดีขึ้นเลยนะ แถว 2 อันนี้คือแถว 2 เนาะอันนี้สิแถว 2 แถว 2 แถว 3 แถว 4 นะครับ แต่ถ้ามีสัมภาระเนี่ย อาจจะต้อง เลื่อนเบาะ ชิดกันนิดนึง แต่ถ้าไม่มีสัมภาระจะนั่งสบายมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ สำหรับ 9 ที่นั่งในตอนหลังนะ 9 ที่นั่งในตอนหลังใช้คำนี้ดีกว่า เบาะตรงนี้สามารถจะพับ นะครับ สามารถอยากจะพับขึ้นมา ไว้วางแก้วไว้ทำอะไรได้เหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่อยากจะนั่งแบบสไตล์เหมือนพวก Alphard Vellfire ที่เป็นสไตล์ 222 นะทำได้จนถึงแถวที่ 3 นะ วางแก้วได้จนถึงแถวที่ 3 เลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นมีหลายท่านที่ยกเบาะแถวหลังสุดออก เพื่อที่จะนั่งแค่ 6 คน นะแล้วมันสบายกว่านี้แน่นอนครับ มันสบายกว่านี้มาก นะ H1 ขายดีเป็นเพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ขับง่ายขับขี่สนุกแรงม้าเยอะนะครับกำลังเครื่องดี ตรงนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันที่ห้องเครื่องด้านหน้าแล้วกัน มาภายในก็ไม่มีอะไรมากภายในเหมือนเดิมใช้คำว่านี้เหมือนเดิมแต่ว่าปรับปรุงเรื่องระบบปรับอากาศมากขึ้นไฟชัดเจนขึ้นนะครับ นอกนั้นไม่เปลี่ยนแปลงมากมาย มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันครับผม มาครับ เราจะมาดูเครื่องยนต์กันนะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เป็นไง หน้าตามันจะ เหมือนเดิมไหมจะต่างจากเดิมไหมนะครับ มานะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็น A2 แล้วนะครับถามว่าทราบได้ไงว่าเป็น A2 ตรงนี้เลยครับตรงคอเรียกว่าเป็นคอของท่อน้ำเข้าจะปั๊มชัดเจนเลยว่า A2 ตรงนี้สังเกตง่ายมากนะ175 แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ ขับสนุกแน่นอน น้ำมันกินประมาณจากที่ผมทดลองวิ่งยาวไปใต้มานะครับ ผมให้ประมาณสัก 10 กว่าโล 10 กว่าโลลิตรผมให้ประมาณสัก 12 โลลิตร 12-13 โลลิตรสำหรับการใช้ความเร็วค่อนข้างจะสูงผมใช้คำนี้ดีกว่าแต่จริงไม่ควรทำนะไม่ควรทำแต่ผมต้องการจะเทสว่าสมรรถนะการขับขี่นะครับการทรงตัวดีไหม รับประกันเลยครับผมขับคนที่ไปด้วยหลับตั้งแต่มหาชัยนะครับผมจนถึงใต้เลย นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันให้อะไรมาบ้าง นะ ก็ แบตเตอรี่ด้านนู้นนะครับ กล่องฟิวส์ด้านโน้น นะครับ ที่เช็คกระปุกน้ำหล่อเย็นด้านนี้นะครับผมที่เช็คกระปุกน้ำหล่อเย็น เบรกกรองอากาศไม่มีอะไรมากนะครับเพราะเครื่องอยู่ลงไปค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นก็อาจจะมองกันไม่ค่อยเห็นนะครับ มองยากนิดนึง แต่เรื่องสภาพตัวรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ใหม่มากนะ ถ้าเอาป้ายแดงมาใส่ขายลูกค้าได้ ลูกค้าก็เชื่อว่าเป็นป้ายแดงผมพูดคำนี้เลยดีกว่า นะ แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เราจะไม่ทำอย่างนั้น รถใช้แล้วเราก็บอกรถใช้แล้ว มา สั้นๆ ง่ายๆ คันนี้น่าใช้ไหมน่าใช้มาก ใครที่หารถ ใช้คำว่ารถตู้แล้วกัน ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ รถ 11 ที่นั่ง ใหม่ๆ สวยๆ ราคาป้ายแดง 1,529,000 บาท ราคาที่ผมเอามาตั้งวันนี้คือ 1,250,000 บาท นี่คือราคาที่ผมตั้งใจจะตั้ง แต่ นะครับ แต่ วันนี้เอาเป็นพิเศษ สำหรับใครที่ติดตามรีวิวเรานะครับ ติดตามไลฟ์สดเรา ราคาหน้าร้านผมอาจจะตั้งอยู่ 1,250,000 บาทนะเผื่อใครมาดู เฉพาะที่ติดตามเราคุณจะทราบว่าวันนี้ผมจะให้ราคา ที่ลูกค้าในรีวิวคือ 1,190,000 บาท ฟังดีๆนะครับ 1,190,000 บาท ซึ่งถูกกว่าราคาป้ายแดงถึงเกือบ 350,000 400,000 บาท ผมใช้คำนี้ คุณได้รถปี 2020 นะครับ Hyundai H1 Elite นะครับ ปี 2020 ราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงถึง 300,000 กว่าบาท เกือบ 400,000 บาท นะ ซื้อไปใช้งานได้ยาว ใช้งานได้ทันที ท่องเที่ยวได้เลย เสาร์อาทิตย์อยากเที่ยวไหนเที่ยวเลย รถสมรรถนะเยี่ยม นั่งสบาย ขับดี ผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่ใช้รถสูง รถ 7 ที่นั่งแล้วรู้สึกว่าครอบครัวใหญ่ขึ้น ปู่ย่าตายายขึ้นรถไม่สะดวก นะ ลูกไม่มีพื้นที่ในการใช้งานนะครับ ลูกหลายคนหรือว่าไปไหนพร้อมกันทีเดียวเนี่ย ต้องใช้รถ 2 คัน 3 คัน ยุบมาเหลือคันเดียวได้เลยนะ และรถคันนี้ก็สามารถจะใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับ และศูนย์ซ่อมศูนย์บริการค่อนข้างจะเยอะ อู่นอกก็เยอะนะ คนใช้งานเยอะมาก ลองดูครับ แล้วคุณจะชอบเจ้า Hyundai H1 คันนี้ แล้วอย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม Kitsada Review นะครับ ผมนัทแล้วก็น้องพัตเตอร์นะครับ จะเป็นพิธีกรใน ช่องนี้ให้นะ อยากพบ กับรถคันไหน อยากจะทราบรายละเอียดสเปครถคันไหน เราจะจัดมาให้นะครับ request มาได้ขอทางน้อง IT นะครับ ขอทางน้องแอดมินมาให้ได้นะ เดี๋ยวผมจัดให้สวยๆเลยนะครับ วันนี้ฝากเจ้า H1 คันนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ เดี๋ยวจะเสียผลประโยชน์ ราคารีวิวนะ 1,190,000 บาท ราคาหน้าร้าน 1,250,000 บาท อันนั้นราคาคนอื่นเขา ราคาเรา 1,190,000 บาท มาวันนี้นัดขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ